กรีนใช้หนี้ก้อนใหญ่ต่อเนื่องหมดสิทธิ์ชีวิตหรูชมธันวาอยู่ห้องเล็กๆไม่แคร์ นางเอกสาวอย่างกรีน อัษฎาพรนะครับหลังคุณพ่อเสียชีวิตไปต้องใช้หนี้สินแปดหลักแทนคุณพ่อ หนี้สินที่มีเยอะกว่ารายได้ที่มีตอนนี้ยังใช้หนี้ไม่หมด ล่าสุดนั้นเธอได้มาเปิดใจถึงสถานการณ์ต้องตัดใจปิดร้านขนมถาวรอีกพร้อมกับสู้ต่อทุกปัญหาที่มีทางออก นางเอกสาวนั้นเธอกล่าวว่าเราทำงานสุจริตหาเงินใช้หนี้เรื่องหนี้สินก็ดีขึ้น มีน้องสาวช่วยด้วย เวลาเจอปัญหาทุกคนในครอบครัวก็จะไม่ทิ้งกัน ญาติญาติก็ช่วยเหลือกันใครสามารถช่วยได้ มดดำคชาภาพิธีกรนะครับชื่นชมมีแฟนหนุ่มอย่างธันวา สุริยจักรพระเอกหนุ่มมาช่วยกันปลดหนี้แต่ไม่มีโอกาสไปใช้เงินฟุ่มเฟือยกรีนเธอบอกว่าก็ยอมรับว่าใช่ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้แต่คิดว่าวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันของเราก็ได้แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง มดดำบอกเลยว่าฉันสงสารกรีนปกติฉันก็ไม่ค่อยสงสารชะนีนะไปเจอบนเครื่องบินฟังแล้วรักเลยต้องหาเงินใช้หนี้พร้อมบอกให้ไปไหว้สุริยันจันทราที่พม่าทางด้านสาวกรีนนั้นก็บอกว่าพี่มดดำแนะนำให้ไปไหว้ มดดำคชาภานะครับยังชื่นชมต่ออีกว่าเด็กผู้หญิงวัยกรีนอยู่วงการบันเทิงเนี่ยควรที่จะได้ใช้อะไร ก็ต้องเอาเงินไปโปะหนี้เอาเงินไปต่อยอดเปิดร้านเบเกอรี่ กรีนนั้นเธอบอกว่าตอนนี้ปิดถาวรเพราะโควิด จริงๆอยากประคับประคองมากกว่านี้แต่เราอาจควักเลือดเนื้อของเราซึ่งมันไม่ไหวจริงๆเรามีภาระ ธันวาก็มีภาระก็เลยยอมตัดใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตต่อไปถามว่าก่อนพ่อจะจากไปนั้นเรียกธันวาไปฝากกรีนใช่ไหม กรีนนะครับเล่าต่อว่าก็มี ก่อนหน้านั้นป๊าจะสนิทกับธันวา ก็จะมีมายืมเงินธันวาบ้าง เหมือนฝากฝังให้ดูแลคือเขาชอบคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องอะไร กรีนกับธันวานั้นคบกันมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วสิ่งที่พิสูจน์เขาไม่ทิ้งเราตอนลำบาก กรีนนั้นยอมรับว่าใช่ เขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ทางที่ดีขึ้นแม้กรีนจะเจอปัญหา คือตัวเขาวิธีคิดของเขาเรื่องการเงินของเขาสิ่งที่พ่อแม่สอนเขาทำให้เราไม่เป๋ แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กรีนคิดดูเขาเป็นดาราเป็นพระเอกแต่เขาก็ยังอยู่ห้องคอนโดเล็กๆแค่ยี่สิบหกตารางเมตร เขาไม่แคร์เรื่องนั้น เขาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆเขาไม่ต้องเสียค่าเช่าเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติเขาต้องต่อวีซ่าตลอดเขาต้องเก็บเงินมาทำแบบนี้ เขาก็อยากรวยเขามีเป้าหมายเหมือนกรีน เราอยากรวยอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยกันทั้งคู่เอาเงินไปต่อยอด ลำบากไปก่อน เรื่องแต่งงานนั้นยังไม่ได้มอง มองเป้าหมายเขามีเป้าหมายที่ประเทศเขากับพ่อเขาแม่เขา เราก็มีเป้าหมายสำหรับแม่เราเราอยากให้มันเคลียร์ฟ้าหลังฝนสำหรับเราย่อมดีเสมอ ถามว่าช่วงสองปีลำบากนั่งน้ำตาไหลกรีนนั้นบอกว่าบางทีก็มองชีวิตเราทำไมมาเป็นแบบนี้ คือมองชีวิตคนอื่นทำไมเราไม่มีเส้นทางที่สบายไม่ต้องคูขาอะไรแบบนี้บ้าง สุดท้ายก็อยู่ที่มุมมองมากกว่า ถ้าเราเลือกมองที่คนที่สูงกว่าเรา เราก็ไม่มีทางไปเทียบเขาได้ เรามองคนที่เขาน้อยกว่าเราเรายังสู้ชีวิตได้ตอนนี้เหลือแม่คนเดียวอยากให้แม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมดดำบอกต่ออีกว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่งตอนจัดงานศพคุณพ่อกรีนต้องขายรถเพื่อเอามาจัดงานศพตอนนั้นก็เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงแล้วแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่ต้องส่งพ่อให้ไปดีที่สุด กรีนนั้นยอมรับว่าใช่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสสลับกับแม่ใช่ก็ได้ ไม่อยากเพิ่มภาระเพิ่มหนี้สินให้มากกว่านี้ อะไรตัดได้ก็ตัดไปก่อน อยู่แบบพอเพียงกันไปก่อน กรีนไม่ใช่คนฟุ้งเฟ้อซื้อของนู่นนี่นั่นประดับร่างกายอะไรมาก ถ้าสำหรับทำงานเข้าใจได้ ดูตามความจำเป็น แต่ถ้าเป็นชีวิตปกตินั้นไม่ซื้อไม่จ่ายเยอะ ธันวานั้นเขาก็ตั้งเป้าแต่งงานต้องทำเงินให้ได้ร้อยล้านก่อน กรีนบอกว่าใช่ เป็นแรงกระตุ้นแรงจูงใจให้เราไปถึงจุดนั้นให้ได้ มดดำนะครับบอกว่าไม่อยากเชื่อสัมภาษณ์ดารายุคนี้ยังมีดาราชีวิตแบบนี้อีกอยู่เหรอเคยถามกรีนบอกว่าตอนเด็กนั้นเคยผ่านความลำบาก เอากระดูกมาต้มน้ำกินเคยผ่านมาแล้ว วันนั้นผ่านความลำบากมาทำยังไงให้ยิ้มได้ กรีนนั้นบอกว่าแม่และครอบครัวสำคัญที่สุด ต้องกลับมามองที่ตัวเราต้องมีแรงจูงใจให้แม่และครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ จะท้อไม่ได้ ท้อได้แต่ต้องรีบลุกขึ้นมาสู้ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไร เราแค่รีบลุกขึ้นมาแก้ไขทำให้มันทันดีกว่าคือไม่ควรหันไปโทษใครแล้วตอนนี้สร้างแล้วก็รีบทำให้ได้ผลเร็วๆมองไปข้างหน้าอย่างเดียว อยากบอกทุกคนที่กำลังมีปัญหาตอนนี้ว่ามันมีทางออกเรานั่งตกตะกอนแล้วจะเห็นช่องทางกรีน อัษฎาพรกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับของนางเอกสาวอย่างกรีน อัษฎาพรที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ